กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้เฮากะพาพ่อพี่น้องทุกคนมาหาหน่อไม้พ่อพี่น้องนี่ก็อยู่ในป่าหน่อไม้เนาะอยู่ในห้วยพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆหน้าสาวเงินเองเนาะเฮาก็สิ ไปหาเบิ่งกันเลยพ่อพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ตอนนี้ก็ ฮ้อนหลายเนาะเดินจะเป็นเที่ยงนะพี่น้องเอ้ย มาสิมาหากันเลยเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ ตอนนี้ก็ไล่ในหนึ่งพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็ยังนี่ ให้เดียวพี่น้องได้ตะโตดมันเนาะค้นหาเลย นี่ก็เต้าน้ำเอามากิน เราจะมาหาเบิ่งกันเลยเนาะ เราจะมาซับตัวนี้พอเขาเห็นเลยพี่น้องเลย เห็นเนาะ น้องกล้องเบิ่งดู โมโหในกล้องเห็นอยู่บ่นะมันมืดในจังหน่อยพี่น้องเลย นี่เนาะ นี่ซูมกล้องให้เบิ่งนี่เนาะพี่น้องเลย เห็นช่องทำตัวโตเนี่ยตัวเขียวนึงเนาะ อีเทิงแผ่นเดี๋ยวให้ซับเอากันเลยนะพี่น้อง เนาะมันก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเลย เอาไปที่นี่ก็ได้เนาะพี่น้องเอา ตกแล้ว เนาะ สับออกมาเนี่ยเนาะก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเลย หน่อมันน้อยๆนั่นโป่งขึ้น ไม่ได้อย่างนี้อีกสองหน่อ นี่เนาะพี่น้องหน่อที่สองได้มาแล้วเนาะ ใหญ่เติบอยู่เด้ แต่มันเป็น หน่ออยู่เทิงเนาะมันบ่ขาว นี่ตัวที่สามเนาะพี่น้องอันนี้ ตัวที่สามพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเราไปหากอไม้กันเลยพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ได้ซ้ำนี่เดี๋ยวพ่อพี่น้องเลยเนาะ ก็ยังได้บัวลายเนาะ ดอกมาในหนึ่งพี่น้องเลย โอเค เดี๋ยวเราไปกอใหม่กันเลยพี่น้อง โอเคนะพ่อพี่น้องนะ เฮาสิไปหากอใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย แต่อวยมาบัดนี้ก็พอดีพ้ออีกเนาะ หม่องเก่าหม่องที่สาวเงินสับกี้นี่อยู่ห่างข้างนั้นเนาะ ใกล้ๆ กันเลย อวยมาก็เห็นหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบหน่อขาวๆ นี่จักหน่อยเนาะ มันแต่ว่าหน่อปานกลางเนาะ บ่ใหญ่ปานใดดอกนี่ เห็นแบบชุ่มๆ มานะ สาวเงินก็เลยเคลียร์เบิ่งเนาะพี่น้อง ก็เลยมาพ้อสองหน่อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ป๊าด คักแท้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ สับเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ป๊าด เฮียงกันเนาะพี่น้อง หน่อขาวเนาะ เห็นมันชุ่มๆ ก็เลยเคลียร์เบิ่งเนาะ นี่ตัวนี้แฮงใหญ่พี่น้อง ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกเนาะ ป๊าด คือคักแท้พี่น้อง อ่อนโพดเลย อย่ามันเอาเลย อ่อนโพดเนาะพี่น้องเอ้ย สับผิดเลยนี่ นี่ สองหน่อตกลงพี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเงินสิก้มเอาก่อน ได้สองหน่อขาวๆ พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ หมดก็พอหมด นี่เนาะ สองหน่อขาวๆ เลย นี่เนาะพี่น้อง สองหน่อ หาเบิ่งกอใหม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ มานอยู่เนาะมื้อนี้ โอเคเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิหาเบิ่งกอนี่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะ กอหน่อไม้ก็หกๆ เนาะพี่น้องเอ้ย หาทางเอาเนาะ เคลียร์หาเพื่อสิมีเนาะพี่น้อง กอหน่อไม้ก็มีแต่หนามเนาะ นี่นี่พี่น้อง มาพี่ พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เฮาขุดหานี่ แต่ก็หน่อบ่ใหญ่ปานใดเนาะนี่พี่น้องเอ้ย เห็นนำกันอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวให้สับออกกันเลยนี่ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็พ้อเนาะพี่น้อง นี่เนาะ หน่อหนึ่ง ไล่ออกมาแล้วพี่น้องเนาะ ใส่กระยางไว้ นี่พี่น้องเอ้ย พ้ออีกสองหน่อเฮียงกันเลยเนาะ สับเอาได้หน่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังอีกหน่อหนึ่ง พอแล้ว พอแล้ว มานมานพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย คักๆ เลย มาแล้ว สับออกหน่อหนึ่ง อีกหน่อหนึ่งเนาะ พี่น้องอาจสิบ่เห็นนำเนาะ เพราะว่ากล้องเฮาเข้าบ่ถึงเนาะ มันแบบอยู่เลิกแหน่จักหน่อย สับกะ นี่เนาะพี่น้อง สองหน่อเฮียงกันเลยเนาะ แบบใกล้ๆ กันเลย หมดก็พอหมดนะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไว้กะอย่างเนาะ เดี๋ยวสิหาเคลียร์เบิ่งกอต่อไปกันเลย เคลียร์ เพื่อสิได้กินหน่อไม้ก็บ่ง่ายเนาะพี่น้องเอ้ย หาสะสะเนาะ เพราะว่ามันหก สะแล้วก็เคลียร์หาเนาะ ร่นหานะพี่น้อง แม่นดี เอาสุดๆ เออ แม่นอีหลีพี่น้อง มา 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 พี่น้อง นี่ หน่อขาวๆ นี่ร่นหาเนาะ ป้า คือคักแท้ว่าสิร่นไปซื่อ นี่ เดี๋ยวสับขึ้นมาให้เบิ่ง อ่อนโพด อ่อนโพดพี่น้อง นี่ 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 เห็นนำกันบ่ อ่อนโพดเนาะ สับตอนแรกๆ ก็แข็งเนาะ สับขึ้นมาอีกนี่อ่อนโพด บาดเดียวเนาะ รถ นี่ ขาวแท้พี่น้อง สาวเงินร่นเอาเนาะ คักๆ พี่น้อง มานมานเนาะ มื้อนี้ ได้หลายหน่อเติบอยู่พี่น้อง นี่เนาะ บ่อนมันออกชุ่มๆ สาวเงินก็ร่นร่นไปหั่นแหละเนาะ แล้วก็เสียมไปถืกไปพ้อ มาคักแล้วมัน โอ้ คักๆ พี่น้อง มานๆ เนาะ มื้อนี้ หาเราเบิ่งเหง้าใหม่เนาะ เหง้านี่เบิดแล้วแหละ หาหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิได้กิน ต้องหาขุดหาก่อนเนาะ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง นี่ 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 มา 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 ตากล้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่เนาะ เกี่ยนี่ นี่เนาะ ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ มาในดีมื้อนี้นะ ได้หลายหน่อเติบเนาะมื้อนี้ นี่พอแกงหมดง่ายดอกเนาะ นี่พี่น้อง สับอ่อนแท้นี่ นี่ ได้อีกแล้วเนาะ เดี๋ยวหาเขี่ยเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้า เจ้ามาแท้มัน นี่ก่อน นี่ก่อน เข้ากันได้เลย บางทีเขาบ่ชับแต่มันเอาบ่ได้ มันไกลโพด เนาะ เจ้าคนชับไกลโพด เอ้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวมันก็ได้หน่อไม้ส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้บ่หลายพอปานใดดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ส่ำนี้แหละเนาะ ก็พอแกงได้เติบเลยพี่น้อง ได้หลายหน่อเติบเนาะ หน่อก็ปานกลางเนาะ ก็บ่ใหญ่ปานใด ก็บ่น้อยปานใด ก็พอดีปานกลาง น้ำก็เบิดได้ สาวเงินอยากกินน้ำ อยากกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่สาวเงินก็สิเมือได้เนาะ ตอนนี้อยู่กอหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่สาวเงินก็สิย่างเมือตามทางเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่กอหน่อไม้เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สาวเงินก็สิเมือเนาะ อยากข้าวแน่เนาะพี่น้องเอ้ย น้ำก็เบิดเนาะ อยากกินน้ำเนาะ แล้วหน่อไม้เฮาก็พอแกงอยู่เนาะ ก็ได้หลายหน่อเติบอยู่พี่น้อง ก็บ่ใหญ่บ่น้อยนะ พอดีเนี่ยพี่น้องเอ้ย หน่อใหญ่มันก็ยังบ่ค่อยมีดอก ฝนก็หากะตกเนาะ ยังบ่ได้ออกหลายเนาะ หน่อใหญ่มันก็ได้ ก็มีแต่หน่อปานกลาง ชนิดน้อยก็บ่น้อยปานใดเนาะ ก็พอดีแกงหั้นแหละ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สาวเงินขอตัวลาไปแล้วเด้อ พ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ก็เข้ามาสบายดีพ่อพี่น้องเนาะ